สำหรับตัวของคลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูด กันต่อนะครับในส่วน การเติมนะครับตัวของกระดาษทำการนะครับ โดยทางอาจารย์จะมีการใส่ข้อมูลมาให้แล้วส่วนหนึ่งนะครับ และเราก็จะเอา ข้อมูลที่เหลือนะครับ จากตัวของข้อ สามจุดหนึ่ง มาใส่เพิ่มเติมนะครับ ออย่างนี้ก็คือเป็นข้อหก นะครับ จากข้อ สามจุดหนึ่ง เรื่องของเงินกู้ยืมแก่บริษัททองนะครับ ข้อหก ตัวนี้นะครับ ตัวเครดิต ตัวของ เครดิตนะครับ แล้วก็สินค้าคงเหลือ สี่หมื่น นะครับ มาจากตัวของข้อสอง ครับ สินค้าคงเหลือ และ ที่ดิน หนึ่งแสนสี่หมื่น ก็คือตัวของกำไร ตัวที่ดินเดบิต เครดิต หนึ่งแสนสี่หมื่น ข้อสาม แล้วก็อุปกรณ์นะครับ จะมีตัวของข้อห้า และข้อสี่ นะครับ ข้อห้าและข้อสี่ ตัวของอุปกรณ์ นะครับ ตัวนี้นะครับ เครดิต เดบิต แล้วก็เงินลงทุนในบริษัททอง ตัวสินทรัพย์นะครับ เงินลงทุนในบริษัท ทองนะครับ อีก สี่แสน นะครับ ข้อแปด สี่แสน นะครับ เราก็จะได้ตัวของสินทรัพย์ ซึ่ง นะครับ ตามหลักก็คือว่า ตัวสินทรัพย์จะเท่ากับตัวของหนี้สินและส่วนผู้ถือหุ้นนะครับ เราก็จะมาเช็ค ได้ว่ามันมีส่วนต่างกัน อยู่เท่าไหร่นะครับ ส่วนต่างอยู่เท่าไหร่ คราวนี้เรามาดูตัวของเจ้าหนี้นะครับ เจ้าหนี้การค้านะครับ แล้วก็เอามานี่มาจากตัวของ ตารางนะครับ ตารางที่ทางที่อาจารย์ ให้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนเงินกู้ยืมของบริษัทน้ำเงิน หกหมื่น นะครับ ตัวนี้ เรามาเช็คตัวของ หนี้สินก่อนนะครับ จะมีตัวนี้นะครับ ลบ นะครับ เดบิต นะครับ ก็จะเป็นลบ แล้วก็นี้ก็สองสองแปดหกแสน นี้แปดแสน นี้สองแสนหนึ่ง หก หนึ่งเจ็ดโอเค นะครับ นี่แก้นิดนึงนะครับ นี่ก็คือตัว ผลรวมของช่องนี้นะครับจะได้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เก้าพันสามร้อย หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสามพันหกร้อยนะครับ แล้วก็มาดูส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับช่องนี้ อาจารย์ให้มาแล้วนะครับเราก็จะดูเฉพาะช่องนี้นะครับ ทุนหุ้นสามัญของบริษัททอง แปดหมื่น นะครับ เอ็น ซี ไอ นะครับเนื่องจาก ตัวของส่วนที่สองจะต่างจากส่วนที่หนึ่งนะครับโดยเขาจะเอาตัวของงบแสดงฐานะการเงินมาขึ้นก่อนนะครับ ดังนั้นในช่องนี้นะครับมันจะเป็นตัวของผลรวม ของ เอ็น ซี ไอ เดี๋ยวเรามาดูนะผลรวม ก็คือมีตัว เรามาดูผลรวม เอ็น ซี ไอ นะครับ มีตัวนี้ แปดหมื่น บวกด้วยตัวนี้ สี่หมื่น นะครับ บวกด้วย สองหมื่น บวกด้วย สี่พัน ก็จะได้ทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ อันนี้จะเป็นตัวผลรวม นะครับ จากของข้างบน หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งพันสี่ร้อย อันนี้ก็จะเป็นผลรวมของเจ้าหนี้ บวกด้วย ส่วนผู้ถือหุ้น นะครับดังนั้นก็จะเช็คได้ว่าตัวนี้ มันเท่ากันหรือเปล่าเราลองเช็คนะครับ สามแสนสามหมื่น โอเคไม่มีดิฟ เท่ากัน โอเคงบแสดงฐานะของส่วน ฐานะการเงินก็เสร็จเรียบร้อยนะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นตัวส่วนที่หนึ่ง ตัวของงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จจะขึ้นแรกนะครับเพราะว่ามันจะมีตัวของ เอ็น ซี ไอ ค่อนข้างเยอะ นะครับแต่ ไม่มีปัญหาครับเราก็สามารถเริ่มต้นได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาเช็ค นะครับ เช็คว่าตัวของ คำตอบตรงหรือไม่นะครับ จะมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้กำไรก่อนหักดอกเบี้ยและค่าและภาษีนะครับจะเป็นตัวรายได้ตัวนี้นะครับ ลบนะครับเดี๋ยวเรามาคำนวณครับ รายได้ นะครับตัวนี้ ลบด้วยตัวของค่าใช้จ่าย ก็คือตัวนี้ เนื่องจากว่ามันเป็นลบอยู่แล้วนะครับตัวนี้ผมจะแก้ นิดนึงนะครับ จะได้หกแสน หนึ่งหมื่นสี่พันนะครับ โอเค นะครับตรงนี้ผมไฮไลท์ไว้นิดนึงนะครับ ซึ่งจะต่างจากนะครับ ตัวของส่วนแรกนะครับตัวนี้จะมีกำไรก่อนหักดอกเบี้ยและภาษี แล้วก็จะมีตัวดอกเบี้ยจ่ายแล้วก็ตัวของภาษีเงินได้เข้ามาอีก อ่า นะครับ ซึ่งณตัวนี้เดี๋ยวเรามาเรามาคำนวณกันนะครับ หกแสนหนึ่ง หมื่นสี่พันลบด้วยหกหมื่นลบด้วยสองแสนสองหมื่น ปึ้ง อ่ะได้สามแสนสองหมื่นห้าพันสี่ร้อย สามแสนสองหมื่นห้าพันสี่ร้อยนะครับ อันนี้จะเอาไปใช้ในข้อ สามจุดสาม เดี๋ยวไหนใช้ สามจุดสาม เดี๋ยวผมไฮไลท์ไว้ให้นะครับ สามจุดสาม อันนี้อีกอันนี้ก็ สามจุดสาม โอเค ตอนนี้ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ มาจาก การคำนวณครั้งแรกสุดเลยนะครับ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย หกสิบ โอเค ดังนั้นตัวนี้นะครับ มาคำนวณก็จะได้ช่องนี้กำไรสุทธิ โอเคดังนั้น ทุกตัวก็จะ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับไม่มีส่วนไหน พลาดนะครับเราก็เอาตัวนี้จะเห็นนะครับว่าทำไม ส่วนที่หนึ่งเขาเอาตัวของงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จตั้งเพราะว่ามันจะมีการใช้ตัวเลขของงบกำไร ขาดทุนเบ็ดเสร็จนะครับงบกำไรสะสมนะครับเอาไปใช้ด้วยเช่นตัวของช่องนี้นะครับ สี่หกสามแปดสี่ศูนย์ ตัวนี้ผม เนี่ย สี่หกสามแปดสี่ศูนย์ ช่องนี้ นะครับก็ จะจบนะครับในส่วนตัวของกระดาษทำการซึ่ง เวลาที่ให้ไว้นะครับจะอาจจะ พอดีถึง สามจุดสาม นะครับ อาจจะพอดีถึง สามจุดสาม นะครับจากการ คำนวณนะครับ ทุนหุ้นสามัญนะครับบริษัททองนะครับ แปดหมื่น นะครับ แปดหมื่น ทุนหุ้นสามัญบริษัททอง แปดหมื่น นี่ แปดหมื่น นะครับ กำไรสะสมต้นปีบริษัททอง กำไรสะสมต้นปีบริษัททองอ่ะกำไรสะสม ต้นปี บริษัททอง สองหมื่น ส่วนแบ่งกำไร เอ็น ซี ไอ ของบริษัททองส่วนแบ่งกำไร เอ็น ซี ไอ ของบริษัททอง อ่ะอันนี้ตัวนี้ สี่หมื่นหนึ่งพัน ห้าร้อยหกสิบ แล้วก็เงินปันผล สี่พัน มีเงินปันผลไหมเดี๋ยวมาดูนะ ตัวของเงินปันผล สี่พัน นะครับนั้นเดี๋ยวผมขอแก้ นิดนึงคืออันนี้นะครับอันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ก็ใช้เป็นสีปกตินะครับสีดำ โอเค ก็จะได้ส่วนได้เสียที่ไม่มีอำนาจควบคุมหรือตัวของ เอ็น ซี ไอ อยู่ที่ หนึ่งแสน สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ นะครับซึ่ง ตรงนี้มันจะไปใช้ต่อในตัวของข้อสี่นะครับตัวนี้จะไปใช้ต่อในตัวของข้อสี่ นะครับซึ่งข้อมูล ในตัวของข้อสาม จะไปใช้ต่อในตัวของข้อสี่นะครับ แต่เราจะทำแค่ถึงข้อ สาม พอนะครับ จะไม่ ทำยาวไปถึงข้อ สี่ เพราะถือว่าเวลาน่าจะพอเพียงถึงประมาณเท่านี้นะครับ สำหรับคนที่เขียนเร็วแล้วก็ตอบเร็วนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าตัวของ แนวข้อสอบวิชา ACC สี่สองศูนย์ศูนย์ การบัญชีชั้นสูง 2 นะครับ จะเป็น ประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ อย่าลืมกดปุ่มไลค์แชร์หรือ Subscribe ในช่องทางที่ติดตามนะครับ และพบกันใหม่ ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ